ไม่รู้จะลุ้นเรื่องอะไรบ้างดีเลยคุณผู้ชมสำหรับเรื่องนี้นะคะ แต่เอาเป็นว่าคืนนี้มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเฟยเนี่ยจะเป็นอัมพาตหรือว่าจะตาบอดหรือเปล่า เพราะว่าโดนซ้อมโดนอะไรคือมันหนักหนามากเมื่อคืนโดนเช็คบิลไปเนี่ยคือความพีคแต่ละครแต่ละตอนคุณผู้ชมมันไม่เคยแผ่วเลย เพราะฉะนั้นคืนนี้ติดตามกันต่อได้เลย พิษรักรอยอดีต สองทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้หมดเวลาของวันบันเทิงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเดียนะคะ ขอบคุณวันบันเทิงด้วยนะคะคืนนี้ สองทุ่มครึ่งห้ามพลาดจริงๆค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เราพักกันก่อนกลับมาช่วงหน้า อันนี้ก็ห้ามพลาดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาพนักงานขนสัมภาระในสนามบินสุวรรณภูมิ เปิดศึกยกพวกตะลุมบอลกันค่ะ แล้วยังเดือดเลย เพราะว่ามีคนถูกแทงได้รับบาดเจ็บ1คนด้วย ล่าสุดกลุ่มผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
รถจะติดไปไหนนี่วันอังคาร ฮะ วันอังคาร
อังคารทั้งทีพลาด KFC ได้ไงกับชุดทุกอังคาร7น่องล้วน149 บาทถึง 19 เมษายนนี้
ผมใช้ชีวิตหนักทุกวัน ช่วงกลางวันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นฟังดีๆนะครับ การลีกร้อนในเจ็บคอ ผมใช้ยางูอึ้งโกยตักเพียง แก้ร้อนในเจ็บคอด้วยยางูอึ้งโกยตักเพียง ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแคแต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่สุดของความเย็นสดชื่น พร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแค ให้ผมสวยมั่นใจ Clear ใหม่ Clear 48 ชั่วโมง Itch Free
โห ไม้ด่างยังแพงผิวโดนแดดจนคล้ำด่างพัง อยากผิวดูใสปัง ต้องซิตราไมคซิสผสานสารสกัดโสมเกาหลี วิตามินซี กันแดด 10 เท่า ช่วยผิวด่างคล้ำดูกระจ่างใส ผิวตัวดูใสเด้งราวกับผิวหน้า พิเศษ 49 บาท ลองเลย
ทำต้มยำมันต้องปรุง
ไม่โดนอ่ะต้องคนอร์ต้มยำสูตรใหม่แซ่บเป๊ะมะนาวจริงพริกเผาแท้ต้องคนอร์ต้มยำไม่ปรุงก็แซ่บเป๊ะครบจบในก้อนเดียว
นี่อาจเป็นความสกปรกจากความสะอาดที่เราเคยชิน แอปเลือกความสะอาดที่แท้จริง Breeze Excel สูตรน้ำ ช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่าผม พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ และย่อยสลายได้ทางชีวภาพ Breeze ช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่าผมใส่ใจต่อโลกเต็มที่
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality Redefined.
วันนี้ไม่มัดผมแล้ว ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ผสาน3ส่วนผสมทรงคุณค่า รวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน ผมสวยไม่ต้องมัดซันซิลสูตรใหม่
เมื่ออยู่ที่ทำงานลูกชายของผมทำงานหนักและเมื่อกลับบ้านเขาก็ดูแลครอบครัว เมื่อมีอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ นิวโรเบียนมีวิตามิน B1 B6 และ B12 นิวโรเบียนโปรดอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในเอกสารกำกับยา
เคล็ดลับจุดเก่งของอ้ำที่หอมยาวนานถึง 14 วัน คอมฟอร์ตด้วย Ultra Care เทคโนโลยี ปกป้องสีและใยผ้าจากการถูกทำลาย พร้อมมอบกลิ่นหอมยาวนาน 14 วัน ให้อ้ำมั่นใจในทุกวัน คอมฟอร์ต Ultra Care
ออกไปสนุกแบบไม่สะดุดกับกลิ่นอับชื้นที่ผม ใหม่ Dove Micellar Fresh Nourishment ผสาน Aqua Peptide ล็อกกลิ่นหอม ช่วยลดกลิ่นอับชื้น Refresh หนังศีรษะสดชื่นถึงปลายผม ล็อกผมนุ่มหอมนานข้ามวัน ใหม่ Dove
Miss Lily High Class Collection เซ็ตเสื้อคอปาดแขน 3 ส่วน 5 ลาย 5 สไตล์ สีชมพูที่ยังคงความหวาน สีเขียวลายใบไม้ สีดำดอกเล็ก สีดำดอกเหลือง สีส้ม ลายกราฟิก เนื้อผ้าไหมอิตาลีหรูหรา นุ่มลื่น ใส่แล้วเย็นสบายระบายอากาศได้ดี เสื้อดีไซน์คอปาดแขน 3 ส่วน ช่วยพรางหุ่น บางต้นแขนดูสวยเพรียว เสื้อ free size รอบอกกว้างถึง 48 นิ้ว ใส่สบายไม่อึดอัดเป็นชุดลำลองที่สามารถใส่ได้ทุกฤดูกาลและ Mix and Match ได้ทุก Accessory Miss Lily High Class Collection เซ็ตเสื้อคอปาดแขน 3 ส่วน มูลค่า 2,950 บาท แถมฟรี เสื้อคอปาดแขน 3 ส่วน 2 ตัว พิเศษ 50 สายแรก รับเพิ่มชุดไข่มุก จากราคาปกติรวมของแถม 5,120 บาท แต่เราให้คุณจ่ายแค่ 999 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2564 ถึง 30 มิถุนายน 2565 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
หลายคนอาจมองทันแล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
วันนี้ได้แต่ของสุดคุ้ม
แบบผมเนี่ยนะคุ้ม ลองนี่โอโมพลัสชนิดน้ำ
หนึ่งฝาขาวสะอาดกับผง3ช้อน สะอาดลึกถึงใยผ้าด้วย Ultra Bright ผ้าขาวสว่างอีกขั้น
ยิ่งซักยิ่งคุ้ม
ขาวสะอาดเจิดจ้ามั่นใจโอโมพลัสแพ็คใหม่
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแค แต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่สุดของความเย็นสดชื่น พร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแค ให้ผมสวยมั่นใจ เคลียร์ ใหม่ Clear 48 ชั่วโมง Itch Free
สงกรานต์นี้ลดรับร้อนที่บิ๊กซีถึง 13 เมษายนนี้ หมูบดกิโลละ 138 บาทช็อปที่บิ๊กซีรับส่วนลดทันที 290 บาท และช็อปที่บิ๊กซีมินิรับส่วนลดทันที 20 บาท ถึง 14 เมษายนนี้ที่บิ๊กซี
ครั้งแรกของผ้าอ้อม MamyPoko ลดอุณหภูมิได้ 2 องศา ใหม่ Premium Extra Dry มีขอบเอวระบายเหงื่อลดอุณหภูมิได้ 2 องศา ไม่อับชื้น ไม่พับผิวก็สบาย MamyPoko แห้งสบายไม่ซึมใหม่ Premium Extra Dry
ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัมซาร่าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กะทิอร่อยดีกะทิ100%
AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
ติดตามข่าวกันต่อค่ะท่านผู้ชมไปกันที่สนามบินสุวรรณภูมิหน่อยนะคะ